โอ้ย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  ไหน โอ้ย โอ้โอ้แกวนเดี๋ยวนี้ โอ้จะฟังกันหูเรื่องมันเนี่ย
อืม
นะ ทำคนน้องอู้เกาหลีอ่านแน่เก่ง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 
อ่าน ไม่ได้ตอบโต้ได้แล้วเด้
ไม่ได้เถียงยายนะ
<laughs>
ไม่ได้เถียงยายนะ มาได้หมา โอ้ยนั่ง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 โอ้ย นั่ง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 
จบปะเนี่ย
ก็มันบานอู้
<laughs>
โอ้ยคือไปอู้กันกันจะจะได้หนีกันนะลูก ต้องแดงต้องแดงต้องแดง ต้องแดงต้องแดงต้องแดงโอ้ย
จวนหลานอู้เหรอ
อ่ะอู้ ยิงลีชอน เธออู้ภาษาไทยหน่อยหน่อย ไปหูเรื่องกันมั้งบัดใจแมงกัน ไงล่ะ
<laughs>
ทีแรกฟังแกบ่หูเรื่องนะ ฮะ
หูไกยังจะบ่หูเหรอ
โอ้โอ้หาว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  สองหาวสามหาวนะสูเนี่ย อะทิ้งดองเด้งหน่อยอะทิ้งหน่อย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  อะทิ้งหน่อยหน่อยโอ้ยบิด นี่หน่อยหน่อยอะทิ้งหน่อยหน่อยทิ้งหน่อยหน่อย อะเน่ อะเน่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  เพื่อนอู้วันนั้น แต่ตอนยายอู้นี่ หืม เอ้ย นายโว้ย ปลาไข่ลาบเดินน่ะยาย
ไม่ห้อยนี่
เฮ้ ค่อยๆนะยาย
ว่าไม่ห้อยนี่
อ้ายนะไอ้เด้อ โอ้ย โอ้ย อะติ้งหน่อยหน่อยติ้งหน่อยหน่อยติ้งหน่อยหน่อย อะติ้งหน่อยหน่อย